วันนี้ฝนตก
วันนี้ฝนตก
และก็เป็นวันหยุด
เป็นวันหยุดของหนูด้วย
วันนี้นกก็เลยมาหัดอ่านหนังสือ อ้าว เริ่ม
ที่ 1 เจ้าเนื้ออ่อนเอย
โอเค ต่อไป เจ้าเนื้อ
อ่อน
ไม่ ฉัน
ฉันรักแม่ แม่รักฉัน ก่อนนอนทุกวัน แม่ร้องเพลงให้ฟัง
พูดชัดๆ
เจ้าเนื้ออ่อนเอย อ้อนแม่จะ
กินนม
เฮ้ย ไม่ใช่ ไม่ใช่ อ้อนแม่จะกินนม
ไม่ ไม่ อ๋อ เอาใหม่ เจ้าเนื้อละมุนเอย เก็บ
เก็บดอกพิกุลบานเย็น
เก็บมาร้อยกอง
ให้แม่ทองข้าเล่น
เนื้อเย็นแม่คนเดียวเอย เอาหน้าต่อไป
เจ้าเนื้ออ่อนเอย อ้อนแม่จะกินนม แม่อุ้มเจ้าออกชม กินนมแล้วนอนเปลเอย
ต่อไป
เพลงของแม่จากใจ ฉันจำได้ทุกคำ ทุกคืนทุกค่ำ ฉันจดจำเพลงเอย ฉันรักปู่ ฉันรักย่า
<laughs> ไหนรูปชี้ด้วย
ฉันรักย่า ฉันรักตา ฉันรักยาย
ลุง
ลุง ฉันรักป้า ฉันรักน้า ฉันรักอา ฉันรักพ่อ ฉันรักแม่ ฉันรักครู ฉันรักพี่ ฉันรักน้อง ฉันรักเพื่อน
โอเค เก่ง ป.1 ก็ได้แค่นี้แหละ ดีแล้วล่ะ ครูบอกให้ไปขึ้น ป.2 <laughs> เด็กน้อยเอ๋ย อ้าว
เด็กน้อยเนื้อละมุน
เจ้าน้อ เจ้าเนื้ออุ่น แม่
แม่อุ้มชู เนื้อ
อ่อน อ้อนน่าดู เอาใหม่ เอาใหม่ เอามันเป็นทำนองหน่อย เด็กน้อยเนื้อละมุน เจ้า
เนื้ออุ่น
แม่
อุ้มชู
เนื้อ
อ่อน
อ้อนน่า
ดู
แม่รักหนู เท่า
ดวงใจ
โอเค เท่าดวงใจ ก็ทำรูปหัวใจด้วยนะ พี่อุ้มน้อง พี่ปลอบน้อง พี่ร้องเพลงกล่อมน้อง น้องนอนหลับแล้ว <coughs> เห็นไหมในรูป บทที่
สอง
ไหน บทที่สองมาเล่นกินกันไหม
มาเล่นกันไหม เล่นเป็นลูกไก่ เดินตามกันไป ทำมาหากิน เธอเป็นลูกไก่ ฉันเป็นแม่ไก่
ไหน ฉันเป็นแม่ไก่เดินตามกันไปทำมาหากิน จบ กุ๊กกุ๊กไก่ต่อไป
อันนี้ กุ๊กกุ๊กไก่ เลี้ยงลูกจนใหญ่ ไม่มีนมให้ลูกกิน มัน
ลูก
ร้องเจี๊ยบเจี๊ยบ
แม่
ก็เรียกไปคุ้ยดิน ทำมาหากินตามประสาไก่
โอเค ต่อไป
มาเล่นกันไหม
โอเค
เล่นเป็นงูใหญ่ กินน้ำบ่อไหน จะพาไปกิน บ่อโศกบ่อหิน บ่อดินบ่อทราย กินแล้วโยกย้าย บินไปก็บินมา
โอเค หน้าต่อมา แม่งูเอ๋ย
แม่งูเอ๋ยกินน้ำบ่อไหน
กินน้ำบ่อทราย
ย้อยไปกุย้อยมา
กินน้ำบ่อโศก ดูตัวหนังสือเนี่ยมาดูหน้าปู่ทำไม
กินน้ำบ่อโศก
โยก
ไปก็โยกมา
กินน้ำบ่อหิน
บินไปก็บินมา
กินตัวกินหัวกินหาง
กินหัวกินหาง
กินกลางตลอดตัว เปิดไปอีก เพลงโยกย้ายนี่ร้องได้ไหม
ไม่ได้
นี่ ใครจะเป็นโอ้อันนี้มันเป็นกิจกรรม อันนี้
คุณครูให้อ่านอันนี้ด้วย
ใครจะเป็นแม่ไก่ ใครจะเป็นแม่ไก่ ลุกขึ้นมาร้องเร็วไว ลุกขึ้นมาทำท่าเร็วไว มันเป็นกิจกรรมเวลาครูสอนก็จะให้ทำอย่างนี้
คุณครูภาษาไทยเหรอ
เออ ครูอะไรสอนภาษาไทย
อันนี้คุณครูไม่ได้ให้อ่าน
มาบทที่สาม
บทที่สาม
ของเธอของฉัน ฉันเป็นเพื่อนเธอ
เธอ
เธอเป็นเพื่อนฉัน เราเป็นเพื่อนกัน คือฉันกับเธอ เธอมีของเล่น ฉันมีของใช้ เราแบ่งกันได้ ของฉันของเธอ เอาอ่านไหม ฉันเป็นเพื่อนเธอ
ฉันเป็นเพื่อน ฉันเป็น
ชี้ไปเลยทีละคำเนี่ย
ฉันเป็นเพื่อนเธอ เธอเป็นเพื่อนฉัน
เออ ถูกต้อง เรา
เราเป็นเพื่อนกัน
ถูกต้อง อะไร คือฉันกับ
คือฉันกับเธอ
เธอมี
เธอมี
ของเล่น
ของเล่น
ฉันมี
ฉันมีของ
ใช้ เราแบ่งกันได้ ของฉัน ของเธอ ฉันมีของของ มีของของเธอ มีของของเธอ นั้นของของฉัน นั้นสับเปลี่ยนกัน ฉันคืนให้เธอ นี่ของของเธอ ที่ทำตกไว้ ฉันนี้เก็บได้ นำมาให้เธอ โอเค พอแล้ว
แต่
ไหนการบ้านครูว่าให้อ่านบทที่ 5 ที่ 6 ไม่ใช่เหรอ
ใช่ อันนี้ไม่ใช่ อันนี้มันไม่ใช่ มันเป็นบทลำนำ
อ๋อ เหรอ
เออ
แล้วครูให้อ่านบทที่เท่าไหร่ อันพาทีนะ เอาสมุดการบ้านมาดูดิ เดี๋ยวบอกไปผิดๆ แล้วไปโรงเรียนละอ่านไม่ได้เหมือนเพื่อนเขาเลย
แม่งูเอ๋ย กินน้ำบ่อไหน ดูกระเป๋าถ้าไปโรงเรียน
เออ เอาสมุดมาดูก่อน อย่าเพิ่งเอาลงกระเป๋า เผื่อเอาไม่ถูก
บินไปก็บินมา กินน้ำบ่อโศก โยกไปก็โยกมา กินหัว กินหาง
การบ้าน โอ้ เป็นฝึกอ่านพาทีบทที่ 4 การบ้านการงานหน้า 29 กับ 31 นี่แหละ การบ้านอันนี้ อันนี้อ่านไปแล้ว ก็เยอะอยู่นะ คำสั่งนะ แต่เราจะเซ็นให้ทุกวัน โอเค บ๊ายบาย
หน้านี้เหรอ